รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Duck Variety ชีวิตดีดี ร่วมกับซัมซุงประกันชีวิต ทีวีอีซี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โรงภาพยนตร์ EGV ภูมิใจเสนอ
พบกับดิฉัน อ้อปริยวรรณจารุพรสมบัติ ในรายการที่จะพาคุณไปมีชีวิตดีๆ กับแขกรับเชิญที่มีชีวิตดีดี
ก็คือกัปตันนะครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นภูมิปัญญา
รังแตนค่ะ
เราไปไกลๆอะค่ะ ถ้าคิดเล็กแล้วเหนื่อย ก็คิดใหญ่ไปเลย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอ้อปริยวรรณจารุพรสมบัตินะคะ พิธีกรจากรายการ Success Vision รายการที่จะมาทำให้คุณมีชีวิตดีๆกับแขกรับเชิญที่มีชีวิตดีๆนะคะ วันนี้เราได้พบกับแขกรับเชิญที่มากความสามารถนะคะ เป็นนักธุรกิจหนุ่มและนักธุรกิจสาวนะคะ รุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ที่สามารถไปทำเครื่องสำอางถึงประเทศเกาหลี ขอให้พวกเราได้พบกับบอสเอนะคะ กับคุณยุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้อยากจะให้บอสเอนะขออนุญาตเรียกบอสเอนะคะ
ครับ ครับ
กับคุณยุ้ยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเค ครับ ผมชื่อวีรวิทย์ชัยคณาพิบูลนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นประธานผู้บริหารกลุ่มบริษัทอเล็กซิสหวังกรุ๊ปนะครับ ซึ่งเราจะมีสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ย่านคังนัมประเทศเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็มี
อืม
สำนักงานสาขานะครับ ตั้งอยู่ในสปปลาว แล้วก็รอบๆภูมิภาค Southeast Asia นะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ ในนามของอเล็กซิสหวังไทยแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะออนนี่ยุ้ยนะคะ ก็เป็น CEO ของ Alexis Wang Thailand นะคะ ดูแลประเทศไทยนะคะ บริษัท Alexis Wang Thailand นะคะ เป็น ผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ผู้นำเข้านะคะ เครื่องสำอาง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะคะนำเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็จำหน่ายในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าออนนี่นะคะ แปลว่า
แปลว่าพี่สาวนะคะ แต่ว่า
พี่สาว
ในภาษาเกาหลี แต่ว่าออนนี่เนี่ย
ค่ะ
ออนนี่นะบางคนก็เรียกออนนี่ แล้วก็ตอนที่ทำงานเกาหลีก็จะเรียกออนนี่ออนนี่นะคะ
ค่ะ
ก็ออนนี่เนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงเรียก
ค่ะ
แซงนิดนึงนะเป็นผู้หญิงเรียกพี่สาวเรียกออนนี่แต่ถ้าผู้ชายเรียกพี่สาวจะเรียกว่าหนูนา
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ แต่ตอนที่ทำงานจะมีน้องที่เป็นผู้หญิงเยอะเขาก็จะเรียกออนนี่
ออนนี่นะคะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็โอปป้า
ค่ะคุณอ้อ
โอป้า
โอป้า
ครับครับ
โอปป้านะคะ ซึ่งโอปป้าจริงๆหล่อมากนะคะ ค่ะวันนี้นะคะรายการ Success Vision ของเรานะคะ ได้รับเกียรตินะคะจากทั้งสองท่านให้มาเล่าให้กับเราฟังว่าแล้วทำอย่างไร คนไทยนะคะ ไปสร้างชื่อเสียงถึงเกาหลี
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงอะคะเชิญท่านโอปป้าเลยค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอเท้าความไปปี 2016 นะครับตอนนั้นเองเนี่ยนะครับกลุ่มบริษัทของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทแม่ชื่อบริษัทจิมลินพิมเผานะครับเราทำธุรกิจในลักษณะเป็น
ค่ะ
distributor
ค่ะ
สินค้าจากประเทศเกาหลีใต้แล้วเอาเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก็ค่อยๆทำนะฮะเริ่มต้นค่อยๆก้าวนะครับแล้วก็ในช่วงปี 2017 เองเนี่ยเราเริ่มมองเห็นโอกาสทางธุรกิจว่าเราจะเอาสินค้าแบรนด์ชั้นนำในประเทศเกาหลีใต้นะครับเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยมีการจัดตั้งในส่วนของบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็มีการนำเข้าที่ถูกต้องทางกฎหมาย
อืม ค่ะ
100% นะครับแล้วก็ในช่วงประมาณปี 2017-2018 นะครับต้องบอกว่าผลตอบรับจากลูกค้ากลุ่มคนไทยแล้วก็ Southeast Asia เนี่ยนะฮะ สูงมากนะครับจนถึงขั้นที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะ ผันตัวเองเป็นผู้ผลิตสินค้าแล้วขายคนเกาหลีบ้างล่ะ จากเดิมเราเอาของเกาหลีมาขายไทยใช่ไหมฮะเราก็มีความคิดว่า
อือหือ
<laughs> เราอยากจะขายคนเกาหลีบ้างแต่เราจะผลิตสินค้าในประเทศเกาหลีใต้
โอ้โห
นะครับก็เลยมีการพูดคุยกันในกลุ่มของพันธมิตรทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีการจัดตั้งนะครับกลุ่มบริษัทขึ้นมานะครับชื่อบริษัทอเล็กซิสหวังโคเรีย
โอ้โห
นะครับตั้งที่ย่านคังนำประเทศเกาหลีใต้
ทำ กังนำนี้แบบย่านธุรกิจเลยนะคะ
ใช่ครับสิ่งสำคัญนะฮะเรามี partner ที่เป็นโรงงานนะครับประมาณ6โรงงานนะครับเรามีการเรียนเชิญ chairman หรือท่านประธานนะครับเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับในนามของอเล็กซิสหวังโคเรียนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังอีกนะครับในย่านคังนำนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็สำนักงานเราเนี่ยตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
นะครับอันนี้ที่เราไปตั้งที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เพราะผลิตภัณฑ์ทุกตัวเราจะต้องมี
ค่ะ
คุณหมอนะครับท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับเป็นผู้
ค่ะ
approve ตัว product
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีกลุ่มของ investor ในประเทศเกาหลีใต้อีก 2-3 ท่านนะครับเข้ามาร่วมกับเราด้วย
ค่ะ
รวมถึงบริษัททางด้านการตลาดนะครับก็เลยมีการพูดง่ายๆครับคือผลิตสินค้าในแบรนด์ของ
อืม
Alexis Seoul
อืม
นะครับเราก็จดทะเบียนถูกต้องนะฮะทั้งในเรื่องของทางอย.นะฮะและทั้งในเรื่องของสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็จดทะเบียนตรงนี้ขึ้นมา เริ่มมีการผลิตสินค้าครั้งแรกในปี 2019 นะครับในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2019 นะครับขายในคนเกาหลีก่อนเพื่อให้คนเกาหลีเกิดเรียกว่าไงฮะ เป็นการทดสอบ
การรับรู้อืม
ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้มาตรฐานไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลตอบรับเป็นอย่างไรนะฮะจนปัจจุบันก็ยังจัดจำหน่ายอยู่ในประเทศเกาหลีใต้นะครับและ
ในนามอเล็กซิส
ในนามของ
ค่ะ
Alexis Seoul นะครับก็คือ
ชื่อแบรนด์
ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เราเองเนี่ยนะฮะ มันจะมี2คำนะครับ Alexis กับ Seoul Seoul คือสถานที่ส่งมอบนะครับเราต้องการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็น original จากประเทศเกาหลีจริงๆ
ค่ะ
100% นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะฮะคนเกาหลีให้การยอมรับแบรนด์นี้ด้วยนะครับเราก็ขายผ่านทางช่องทางของทั้งออนไลน์แล้วก็
ค่ะ
home shopping ในประเทศเกาหลีใต้นะครับราคาสูงกว่าเมืองไทยเยอะฮะ
ค่ะ
เมืองไทยราคาย่อมเยากว่านะครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราเอาสินค้าจาก ที่เราผลิตเนี่ยฮะเจ้าของคนไทยผลิตแบรนด์เกาหลีขายคนเกาหลีแล้วก็พากลับมาในประเทศไทยแล้วก็Southeast Asia ครับ
โอ้โห นี่นะคะคนไทยแต่ไปสร้างแบรนด์ถึงเกาหลีไปขายในประเทศเกาหลีแล้วเอากลับมาที่ไทย
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วไปมีแรงบันดาลใจตรงนี้แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
อย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าของเราเองเนี่ยเราเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะหัวใจสำคัญสินค้าในประเทศเกาหลีใต้นะครับจะใช้ Product Oriented นะฮะจะไม่ใช่ Marketing Oriented นะครับก็คือพูดง่ายๆครับ Product ต้องดีถ้า Product ดีแล้วจะอยู่ยั่งยืนนะครับราคาแพงไม่เป็นไร
สินค้าต้องดี
นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสินค้าที่เราเอาเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยนะฮะราคาย่อมเยาวกว่าเกาหลีเนี่ยประมาณเกือบครึ่งเลย นะครับเกาหลีขายราคาสูงนะฮะในขณะที่ต้นทุนการผลิต ถูกกว่าที่เรานำเข้ามาทาง Southeast Asia แต่สิ่งสำคัญนะฮะเขาจะดูในเรื่องของโรงงานผู้ผลิตดูสูตรดู formula ทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูเครื่องหมายการรับประกัน
ค่ะ
ต่างๆนะครับอย่างของเราเองเนี่ยฮะเราก็มีในเรื่องของการรับประกันอยู่หลายหลายส่วนนะครับทั้งในส่วนของอย.เกาหลีนะฮะหรือที่เราเรียกว่า Korea FDA นะครับหรือเป็นสมาพันธ์ผู้
อืม
ผลิตเครื่องสำอางแห่งประเทศเกาหลีใต้นะครับหรือในเรื่องของแบรนด์เคนะครับที่ได้รับการรับรองโดยภาครัฐของทางรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลนะครับเข้ามารับประกันอีกซึ่งท่านเนี่ยนะครับดรคิมซองนำเนี่ยฮะท่านเป็นอดีตนะฮะประธานสมาพันธ์แพทย์ผิวหนังแห่งประเทศเกาหลีใต้ ตรงนี้ฮะ รวมถึงเรามีการรับประกันโดยซัมซุงด้วย นะครับถามว่าซัมซุงมีบทบาทยังไงนะฮะตัวโลโก้ซัมซุงนะครับมันเป็นการรับประกันความพึงพอใจว่าสินค้าตัวนี้นะครับมีคุณภาพและประสิทธิภาพตรงตามที่ผู้ผลิต แจ้งเอาไว้นะครับอย่างน้อยเป็นความสบายใจนะครับอันนี้ก็มีการเคลมประกันได้จริง
การันตีนะคะการันตี
ใช่ครับ
แค่ประเทศเกาหลีหรือเปล่า
ผมเรียนอย่างนี้ครับโดยปกตินะฮะสินค้าแบรนด์อื่นๆนะครับจะรับประกันเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็กลุ่มลูกค้านะครับเฉพาะคนเกาหลีใต้ด้วยแต่ของเราพิเศษครับเนื่องจากว่านะครับเรามันมีการทำธุรกิจในลักษณะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
overseas ด้วยนะครับคือส่งออกมานอกประเทศเราเลยมีการซื้อ
อืม
scope ของตัวประกันนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศเกาหลีใต้นะครับมีประเทศไทยระบุชัดเจนนะฮะแล้วก็ worldwide
คือในส่วนของซัมซุงในการการันตีนะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นแพ้หรือว่ามีกรณีไหนบ้างเขาจะเคลมให้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ อย่างนี้ครับคือปกติในการเคลมประกันเหมือนกับการเคลมประกันสุขภาพทั่วไป สำหรับการประกันนะครับเราจะมี2ลักษณะนะครับลักษณะที่1ก็คือการรับประกันการรักษาต่อครั้งนะครับก็คือเราจะอยู่ที่1ล้านวอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ1ล้านวอนก็คือประมาณ30,000 บาทนั่นหมายความว่าถ้าคุณไปหาคุณหมอนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เราจะดูแล
อืม
นะครับที่วงเงินประมาณ30,000
โอ้โฮ
บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับยอดจริง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วเกิดอันตรายถึงชีวิต นะครับแล้วก็ให้แพทย์นะฮะวิชาชีพนะครับลงเอกสารมาว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุตรงนี้จริงๆนะครับก็จะมีการชำระที่วงเงิน100ล้านวอน
ค่ะ 100 ล้านวอนนะคะ
นะครับก็คิดเป็นประมาณเท่าไหร่ครับลองคำนวณดูคุณอ้อ3ล้านกว่า
3 ล้านค่ะ
นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมพอสมควร
<chuckles>
นะครับถ้าคิด
ก็คงยัง
เป็นดอลลาร์ก็ประมาณแสนดอลลาร์ครับ
อืม โอ้โฮการแสดงว่าการที่ Samsung ให้การันตีแบบนี้นะคะ
ครับ
กับ Alexis Seoul นะคะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยแล้วก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ยินแบบ
ครับ
ขนาดนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
ที่เอาเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วมีการการันตีมาถึงประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮนะ
จริงๆต้องเรียนคุณอ้อมครับว่ากว่าที่เราจะได้รับการรับรองจากซัมซุงเนี่ยฮะมีขั้นตอนเยอะมากเอกสารเป็นรีมนะฮะ A4 เป็นรีมนะครับถามว่าเขาจะมีการตรวจสอบอะไรบ้างอันที่หนึ่งโรงงานผู้ผลิต
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะฮะโรงงานที่ได้รับการรับรองจริงๆจะต้องเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ต้องมีคุณภาพในเรื่องของการส่งออกได้ด้วยเพราะอะไรครับเป็นภาพลักษณ์ของ
ค่ะ
เกาหลีใต้เลยนะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับเขาจะดูในเรื่องของสูตร
ค่ะ อืม
นะครับสูตรการผลิตว่ามีการใช้ ingredient ตัวไหนบ้างยังไงบ้างนะครับอันที่3ดูคุณสมบัติ แล้วหลังจากนั้นผลการทดลองครับว่าต้องได้ตามคุณสมบัติจริงๆถึงจะได้รับการแอปพลิเคตรงนี้ครับครับ
นอกจาก packaging สวย
อืม
นอกจากคุณภาพดีมีการการันตีอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวเรือธง
อืม
ที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าแอบลองใช้แล้วค่ะ
ครับ
สุดยอด
อืม
มันไม่ใช่เซรั่มนะคะ แต่ว่าเป็นแอมพู ดูน้ำดูนะคะ ก็คุณเอคะ
ครับ
จากการที่ว่าอ้อเคยทำงานกับคนเกาหลี คนญี่ปุ่นแล้วก็ต่างชาติต่างๆ การที่คนไทยคนหนึ่ง
ครับ
คนไทยอยู่จากประเทศไทยอ่ะ แล้วไปได้รับการยอมรับ
ครับ
จาก 6 โรงงาน
ครับ
และพันธมิตรอีกมากมาย และยังได้ตีตราแบรนด์ซัมซุงอีก
ครับ
โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
อยากจะทราบเส้นทาง
อา
ตรงนี้
ครับ
ช่วยเล่าให้ ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะคะ
อาครับการทำธุรกิจกับคนเกาหลีใต้นะครับสิ่งสำคัญก็อย่างที่เรียนครับจะมีในเรื่องของseniority ความอาวุโสนะครับแล้วก็sincerity นะครับคือในเรื่องของความไว้วางใจความน่าเชื่อถือ นะครับวันนี้เองเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับเวลาคนเกาหลีใต้เนี่ยเขามองนะฮะถ้าเรา
ความซื่อสัตย์ด้วย
อาวุโสน้อยกว่า นะครับมันจะเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจเหมือนกัน นะครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้เองเนี่ยเราต้องเอาความจริงใจนะฮะแล้วก็ความ sincere ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยขึ้นไปทดแทน seniority ให้ได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสมมุติว่าเรามีข้อตกลงทางธุรกิจแบบไหนก็ตามกับคู่ค้าที่เป็นชาวเกาหลีใต้นะครับนอกเหนือจากการที่เราเรียนรู้พฤติกรรมเขาแล้วลักษณะการทำธุรกิจแล้วสิ่งสำคัญนะฮะคำพูดสำคัญที่สุดนะครับอย่างสมมติว่าเราบอกว่าเราจะทำเป้าอย่างไรนะครับแล้วจะขยายตลาดอย่างไรถ้าเราทำได้ตามที่เขา
ค่ะ ค่ะ
ตกลงกับเราไว้นะฮะอันนี้จะเป็นผลดีกับธุรกิจนะครับซึ่งเราใช้เวลาตรงนี้มาพอสมควร
พิสูจน์
พิสูจน์ฮะค่อนข้างนานครับจริงๆเราจากปี 2016 จนถึงปัจจุบันก็ 5-6 ปีแล้วนะครับก็ยังยืนยันครับว่าเรายังเป็นยืนหนึ่งในใจคนเกาหลีอยู่นะครับครับ
สุดยอดนะคะ การที่ไปทำธุรกิจในประเทศไทยที่ว่ายากแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าการที่ไปอยู่ที่เกาหลี แล้วยังชนะใจเขาได้อีก ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วยังสามารถที่จะทำตัวนี้ สินค้าตัวนี้ Alexis Seoul
ครับ
แล้วขายไปทั่วประเทศ
ครับ
และยังมาขายที่ประเทศไทยด้วย
ครับ
อยากจะให้เล่าเรื่องราวของสินค้าพรีเมียมเหล่านี้ ดูดีมากเลยค่ะ อยากจะให้เป็นออนิยุยนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นคนที่เล่าเรื่องของผลิตภัณฑ์
ความสวยความงามต้องคู่กับผู้หญิงฮะอาครับ
ความสวยความงามต้องผู้หญิง
<laughs> ค่ะก็ อย่างที่ บอสเอได้กล่าวไว้นะคะว่าเมื่อเราเนี่ยได้ใจคนเกาหลีเมื่อเขามั่นใจเรานะคะเขามั่นใจเรานะคะดังนั้นสินค้าเนี่ยที่เราเห็นแบรนด์ Alexis ทั้งหมดเนี่ยนะคะบนหน้ากล่องทั้งหมดเนี่ยนะคือแบรนด์ที่เกิดจากการรวมตัวกันของโรงงานที่เป็นพันธมิตรกับเราทั้งหมดเลย6โรงงานกับ1โรงพยาบาลศัลยกรรมไม่ใช่แบรนด์ที่เป็นของเราคนเดียวนะคะเกิดจาก
6บวก 1
partner ที่เก่งในด้านต่างๆ อย่างเช่น โรงงานที่ผลิตนะคะครีมกันแดดผลิตCC ครีมอย่างเงี้ยนะคะเป็นรางวัล COSNI ที่เป็น top 3 ของประเทศเกาหลีใต้ หรืออย่าง Redex นะคะที่ผลิต cushion แต่ละโรงงานที่มาจอยกับเรา เป็นโรงงานที่มีความเก่งและมีความสามารถในแต่ละด้านนะคะ ทุกคนมีความโดดเด่นในเรื่องของเครื่องจักรก็แล้วแต่หรือว่าในเรื่องของ ingredient นะคะเอามาผนึกกำลังกัน แล้วกลายเป็นแบรนด์ที่ รวมตัวกันนะคะก็คือ Alexis Seoul นะคะแล้วก็ขายในประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็Southeast Asia จุดเด่นของ Alexis นะคะอย่างที่บอกเมื่อมี คนที่เขาเรียกว่า backup นะคะเป็นคนเก่งนั้น ingredient หรือว่ามาตรฐานการผลิตอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเป็น top three แล้วก็ของประเทศเกาหลี แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศยุโรปแล้วก็อเมริกา ทั้งหมดนี่นะคะ เป็นโรงงานที่ติดอันดับนะคะ top three ของประเทศเกาหลี แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศทางยุโรปและอเมริกานะนี้มาตรฐานการผลิตไม่ต้องห่วงค่ะมั่นใจได้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเราจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็มีมาตรฐานระดับสากลนะคะ ตัวเด่นๆนะคะจริงๆแล้วบอกว่าขายดีทุกตัว แล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีมากๆนะคะ เนื่องจากคนเกาหลีเนี่ยด้วยวัฒนธรรมคุณอ้อก็ทราบนะคะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้อย่างที่บอสเอบอกก็คือเด่นในเรื่องของคุณภาพ เอาคุณภาพนำนะคะ ราคาไม่เป็นไร เราอยากให้ คนไทยทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่า ขนาดคนเกาหลีเนี่ยยังใช้เลยนะแล้วก็ขายดีมากๆ วันนี้มาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
อืม
ก็ตัวเด่นๆที่ยุ้ยอยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาในไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองก็คือตัวนี้เลยค่ะนะคะ Booster Ampoule อย่างที่พี่อ้อถือกล่องเนี่ยนะคะ
คุณยุ้ยคะสำหรับ ตัวนี้นะคะเรียกว่าแอมพู แต่หน้าตาเหมือนเซรั่ม คือมันต่างกันกับเซรั่มยังไงแล้วตัวนี้เนี่ยคือจาก แต่ก่อนเนี้ยใช้แต่เซรั่มแต่พอมารู้จักแอมพูแล้วหลงรักแอมพูเลย
ต้องบอกว่า แอมพูนะคะแอมพูเป็นขั้นกว่าเซรั่มจริงๆสกินแคร์เนี่ยมีหลาย step นะคะที่เกาหลีเนี่ยมี9 step เลยนะคะการใช้เนาะแต่ว่าวันนี้มันถึงยุคที่ว่าต้องการความเร่งด่วน
อู้ ค่ะ
ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ อากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะอากาศเปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ย แอมพูเนี่ยจริงๆในเกาหลีใต้เนี่ยผลิตมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ
อ้าวเหรอคะ
ส่วนใหญ่จะมาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะแล้วก็มี ingredient หรือว่ามีส่วนผสมที่ดีๆเนี่ยที่เน้นในแต่ละอย่างเนี่ยไม่กี่อย่างนะคะสมัยก่อนจะเป็น2มิลใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในโรงพยาบาลหรือว่าในคลินิกความงามที่เป็นทรีทเมนต์นะคะเมืองไทยก็มาใช้กันเอามาพ่นกับเครื่องที่เราเคยได้ยินแอมพูพ่นหน้านั่นแหละค่ะนะคะอันนั้นอ่ะมันมีวิวัฒนาการมาจากตรงนั้นวันหนึ่งเนี่ยแอมพูเนี่ย เราไม่อยากไปคลินิกคนเกาหลีก็คิดว่าเอ้ยทำไมเราต้องไปคลินิกตลอดเราต้องไปทรีทเมนต์
เสียเวลา
เราจะทำคอร์สเจ้าสาวเราอยากจะ ทำที่บ้านละนะคะก็ ก็เลยคิดค้นนะคะทำให้มันนะคะมีเลือกเอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็ผลิตแอมพูในขนาดที่ใหญ่ขึ้นที่ ลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องเข้าไปทำทรีทเมนต์นะเอากลับไปใช้ที่บ้านได้แล้วก็ไปนวดบำรุงที่บ้านได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
แทนการใช้ครีมต่างๆที่แบบมี 7 8 9 step ก็เลยทำ20
อืม
มิล
ค่ะสำหรับตอนหน้านะคะทางบอส A และอัลนี่ยุยนะคะจะมาเผยเคล็ดลับความรวยที่จะทำได้อย่างง่ายๆไม่ต้องมาลำบากเหมือนกับทางของบอส A และออนนี่ยุยที่ไปบุกป่าฝ่าดงแล้วก็ไปลุยที่เกาหลีมาจนสำเร็จทุกวันนี้ถ้าอยากรวยแบบง่ายๆแล้วมีโค้ชให้มีออนนี่ยุ้ยแล้วก็มีบอสเอนะคะจะมาชี้ช่องรวยให้นะคะห้ามพลาดตอนหน้าของ Alexis Seoul ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทางบอสเอและออนนี่ยุ้ยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีฮะด้วย
ค่
โอ้โห
ความยินดี
ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแทนกับทางของ
ครับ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 
Success Vision ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดี
สวัสดีค่
บาย
ครับบ๊ายบาย
ะ